ในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะพาทุกคนไปรับชม mod ที่มีชื่อว่า Obelisk ครับ มันเป็นหนึ่งในตัวละครจักรวาล Analog Horror และเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างแปลกประหลาด มันพยายามจะเป็นเพื่อนกับเด็กๆ เพื่อลักพาตัวไปยังอีกโลกหนึ่ง ซึ่งสถานที่อยู่ของมันก็คือตู้เสื้อผ้าในบ้านของคุณ เอาละครับก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีสมาชิกชาวบูธใหม่และประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผม Johnsannue และวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft สยองขวัญครับผม ผมพูดตามตรงนะ ผมคิดถึงการเปิดคลิปแบบนี้มากๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมไปเล่นแต่แนว cinematic นะ คลิปช่วงหลังๆ แล้ววันนี้นะครับผมผมมาคนเดียวนะครับ มาเล่นคนเดียวตอนตีสี่ยี่สิบเจ็ดนาทีนะตอนนี้บอกเลยว่าได้บรรยากาศมากๆเลยนะครับ แถมเกิดมาดีด้วยนะเราเกิดมาเจอเป็นเขาเรียกว่าโรงม้า พอโรงม้ามันจะมีของให้เก็บนะครับ มีจอบมีหนังสัตว์ ตอนนี้นะครับทุกคนช่องของเราก็เดินทางมาถึง สามหมื่นหกพัน sub เลยนะ ช่วยกันกด Subscribe นะครับผม เราจะเดินทางสู่ สี่หมื่น sub ไปด้วยกันนะครับ เป้าหมาย อยากให้ทุกๆคนช่วยกันกดไลค์กด sub แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะ เพราะว่าถ้าทุกคนคอมเมนต์นะครับ มันจะเปิดการมองเห็น หรือว่าอัลกอริทึมนั่นเองนะครับ ช่วยๆกันเด้อ มากลับมาที่เกมได้อะไรไม่รู้เยอะไปหมดนะครับตอนนี้ Empty Bottle ไม่เอา อันนี้ Baseball เก็บมา มีเลื่อยด้วยว่ะ Chainsaw เอาไป เอาไป เก็บให้หมด เริ่มเกมมาก็ถือว่าฟูเลยนะครับตอนนี้ เหมือนจะฟูเลยว่ะ จะมืดแล้วครับทุกคน เรามาวัดกันที่คืนแรกนะครับ แต่มันไม่ใช่ Dweller มันน่าจะมาประมาณสองวันปะ ตอนนี้เหตุการณ์ยังปกติยังไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ชะล่าใจนะ เตรียมหินเตรียมอะไรไว้ให้เรียบร้อย เฮ้ย เจอ Nether Portal ตรงนี้มีเหมืองด้วย สร้างบ้านบริเวณนี้ดีไหม อยู่ใกล้เหมืองนะครับ ผมว่าแจ่มตรงนี้แหละ มีลูกกระสุนระเบิดด้วย เอาซิ เออ เอาซิ เอาซิ โอเค เดี๋ยวเราสร้างบ้านในนี้แล้วกัน ไป สร้างบ้านใกล้เหมืองจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าขี้เกียจวิ่งไกล มา เฮ้ย มีเสียงคนเดินอะไรสักอย่างแก๊กๆด้วยเมื่อกี้ มีซาวมาแล้ว ฮ่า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  นี่ประตูแบบไม่มีความส่วนตัว no private นะครับผม please disturb me นะจ๊ะ อีกอย่างนะที่ผมสร้างบ้านตรงนี้ก็เพราะว่ามันมีลาวานะครับผมเผลอๆเราอาจจะจัดการมันได้ เพราะลาวานี่แหละนะ เพราะถ้าให้ผมหาปืนเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะนานมากๆนะครับผม แล้วเหมือนจะมีแค่เสียงแวบๆแวบๆแวมๆนะครับแต่ยังไม่มีตัวออกมาเลยนะ คืนแรกน่าจะปกติ เฮ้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  มันไม่ออกมาหาเราเลยว่ะ โถ่เอ้ยเสียใจนะเนี่ย อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารออะ ทำทางเข้าดีๆ สวย เดี๋ยวคืนนี้เราจะใช้เวลาไปกับการสร้างห้องนะครับผมสร้างฐานตรงนี้ เดี๋ยวรอทำห้องเสร็จปุ๊บเราจะออกไปลงเหมืองกันนะครับ ผมไม่อยากจะบอกนะว่าภารกิจของคลิปนี้คือการฆ่ามันเพราะว่าเราอาจจะฆ่ามันไม่สำเร็จนะมันอาจจะไม่ตายก็ได้ และอีกอย่างผมยังไม่ได้ไปดู spoil นะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ก็คือผมมาเล่นด้วยความไม่รู้อย่างเดียว รู้แค่ว่าเจ้า Obelisk เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครจักรวาล Analog Horror ก็เท่านั้นนะครับลืมไปว่าเรามีสายใยนี่หว่านี่ไงได้เตียงแล้วตอนนี้ได้เตียง แต่ว่า เราไม่มีไม้นะสิ <laughs> เอาไปตัดไม้ก่อนทุกคน ผมว่าผมโดนแน่เลยว่ะ ออกไปต้องโดนแน่ไหมต้องดื่มเบียร์ยอมใจสักหน่อย ก่อนออกไป เอาดื่มเบียร์ไม่ได้เหรอวะเนี่ย เอาทำไมดื่มเบียร์ไม่อ๋อมันยังอิ่มอยู่นี่หว่าโถเอ้ยนึกว่ามันดื่มได้เลย ไปถ้างั้นไม่ต้องยอมใจละ ไปกันแบบสดๆเลยนี่แหละจสน โครงการจสนต้องชนะจสนไม่กลัวผีใน Minecraft แล้วจสนไม่มีทางตกใจต่อผี หรือว่าอะไรใน Minecraft อ้าว Falling Tree มันก็ติดนี่หว่าสงสัยผมต้องใช้ขวานตัดสินะ แต่เข้าจริงนะทุกคนผมว่าผม มีภูมิต้านทานเรื่องผีใน Minecraft มาเนี่ย เป็นระยะแปดเดือนใช่ปะที่ผมเริ่มทำช่องมาผมว่าผมเติบโตขึ้นเยอะนะ หมายถึงว่าผมเริ่มไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แล้ว แต่ตกใจก็ยังมี ตกใจก็ยังมีอยู่นะครับไม่ตกใจหมด โอ้ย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  โอ้ยไม่นะผึ้งน้อย หมายถึงว่ากลัวลดลงแบบกล้าที่จะเล่นคนเดียวนะครับแต่ตกใจอะไรยังอยู่เหมือนเดิมนะยังเป็นอยู่ สังเกตได้จากเมื่อกี้ผมก็ยัง <laughs> มีจังหวะตกใจอยู่นะ ให้ตายเถอะ เราจะชะล่าใจไม่ได้นะครับผมต้องคราฟเตียงเพื่อ save เตียงก่อนเลยอ่ามา เตียงสีขาว save จริงๆนอนเลยก็ได้นะ เดี๋ยวตื่นมาค่อยว่ากันนะครับ ตื่นแล้ว เช้าวันสดใสเราจะไปลงเหมืองกัน แต่ก่อนที่จะไปลงผมขอจัดเตรียมอุปกรณ์ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ เราต้องมีแคมป์ไฟ เพราะว่าผมลง healing campfire มาด้วยนะ มันจะทำให้เราเลือดเด้งตลอดเวลานะครับผม ดีมากๆเลย mod นี้ ว้าว เริ่มฤดูกาลล่าได้ ไป ปัก โอ้แต่เอาเข้าจริงลงเหมืองคนเดียวมันก็น่ากลัวเหมือนเดิมไหมเนี่ย ยังน่ากลัวอยู่ยังน่ากลัวอยู่ ออกมาดิวะ Obelisk แกอยู่ไหน Obelisk ถ้าแกไม่ออกมาฉันก็ไม่ได้คลิปนะเว้ย Obelisk ถ้าจะหลอกก็ออกมาหลอกเลย อย่าทำให้ฉันคอยเกอร์ โอ้โห แม่งอยู่กันเป็นคณะเลย brother ออกมา ทีละตัวทีละตัว เออ เออ ฮึด นี่ไง นี่ไง ยังมีอีกหนึ่งตัวสินะ มา ฮึดฮึด ฮึด ฮึด นี่ไง โดนกูดิ โอ้ แค่ monster ก็ทำผมเกือบจุยเย่แล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เสียง เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วไอ้เชี่ยมาแล้ว Look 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 อ่ะ look at me look at me what the fuck Holy shit ทุกคนผมขนลุกเลย ขนลุกเลย โอ้ ผมว่าแล้วผมได้ยินเสียงแปลกๆเหมือน Broken Script เลยอะ จะบอกนะว่าผีสมัยนี้มันเอาแบบว่า sound แนว Broken Script มา Holy shit ขนลุกเลย เมื่อกี้ลนด้วยเมื่อกี้ว่าจะวางบล็อกขึ้นนะครับ วางไม่ได้ ไปวาง torch แทน และอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเมื่อกี้ตีมันไม่เข้า ผมลองเอามือตบมาแล้วอะเฮ้ย ผมลองเอามือตบมาแล้วอะตบไม่ได้นะครับ โหร้องน่ากลัวอยู่นะ Obelisk เอาเรื่องว่ะ อืม แต่ดีนะผมลงมอดศพมานะครับเลยเลยเลยไม่เป็นอะไร ของไม่กระจาย นอนอยู่นั่นน่ะ ผมว่าแล้วในถ้ำมันต้องมีห้าสิบสองชิ้นน่าจะได้อะไรแบบที่มันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเราคาบนะเสร็จปุ๊บเราจะออกไปตักลาวาข้างนอกกัน ตอนนี้ผมมีถังน้ำหนึ่ง อยากได้บาซูก้ามาใช้ว่ะ ได้บาซูก้ามาคงจะรู้เรื่องอ่ะยิงทีมึงกระจุยแน่นอนนะครับไม่ต้องกรีดร้องอะไรทั้งนั้น ยังไงก็ตายตายอยู่ดีไปสามแล้วก็กรึบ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  วันนี้น่าจะประมาณวันที่สองนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจอกันข้างนอกเหรอเฮีย วันนี้ มาดิ เฮ้ยเฮ้ย ติด darkness โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมามันมานะ อะไรอ่ะ มาดิมึงมาอีกรอบดิ กำลังจะบอกว่าคืนที่สอง ไปเกิดซะไกลเลยเกิดตรงนู่นน่ะทำไมไม่มาหน้าบ้านล่ะฮะ จะได้รู้ว่าการต้อนรับของจสนเขาต้อนรับกันยังไง อืม รอบนี้ไม่คำรามแฮะ แสดงว่ามันน่าจะมาแบบมาเฝ้ามาจับตามองปะเพราะตามปกติผีโดยทั่วไปนะครับมันจะมา jump scare แล้วมันก็จะมาเป็นแบบว่าแนว stalker อ่ะผมคิดว่าอันนั้นน่ามันน่าจะมาจับตาดูเรามากกว่านะ เพราะว่ามันหลอกเราแบบจังๆไปแล้วในเหมืองนะครับผมเฮ้ยมึงปลอมตัวมาปะเนี่ย ลุง มาจากไหนกลางค่ำกลางคืน ใครสั่งใครสอนให้ออกจากบ้านยามวิกาลเนี่ย นี่มา มาครับเพราะว่ามันเหลือๆนะฮะโอเค เดี๋ยวเราออกไปล่ากันหน่อยดีกว่าวะ ต้องออกไปล่ากันหน่อยเก็บอาหารก่อน หินอยู่ไหนหมดเนี่ย หินหกสิบสี่มันนี่ เก็บไปเลยไอ้พวกไม้นี้ไม่จำเป็นต้องใช้ละ โอเคมา มาสู้กันหน่อยเว้ย ไอ Obelisk Obelisk แกอยู่ไหน Obelisk คืนที่สองแล้วออกมาได้แล้วไม่ต้องยั้ง ไม่ต้องยั้งมือออกมาซะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยมายังไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เมื่อกี้มันตีทะลุโล่เลยว่ะ เฮ้ยแล้วมายังไงอ่ะโอ้ยตกใจหมด เมื่อกี้มันเป็นเสียงเหมือน broken script มาครับเหมือนเสียงรถไฟสักอย่างครึกครึกครึกอ่ะ Holy shit หัวใจ หัวใจผมเกือบออกมา dance เมื่อกี้มันสไลด์หนอนมาหลอกอ่ะทุกคน ผมยังไม่ทันได้เข้าป่าเลย ผีเยอะจังวะออกไปดิ มาเลย โอ้ยซอมบี้เด็กแมว ซอมบี้เด็กคนละมักกะโรนีครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยมึงมาบ่อยจังอ่ะกูจะเก็บของ มา ครั้ง นี่เนี่ย เสียงเนี้ย โอ้ย มีครั้งที่สามครั้งที่ ครั้งที่สี่ไม่ควรนะเว้ย เนี่ยเสียงนี้เลยทุกคนเสียงมาล้างรถไฟอ่ะ โอ้โห creeper ทำไมเต็มบ้านกูเลยว่ามันมันแกล้งปะเนี่ย มีใครแกล้งกูปะเนี่ย เล่นคนเดียวเลยนะเนี่ยกด Tab แล้วไม่มีนะครับคือเหมือนมันมาหลอกให้เราติด darkness นะครับผมแถมเหมือนว่ามันตีเจาะเกาะด้วย ขนาดผมกันโล่ผมยังเอามันไม่อยู่อ่ะ อืม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวของ Analog Horror ที่มัน ใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรวมผี Analog Horror อีกรอบหนึ่งอยู่นะ เฮ้ย เอาว่าการค้นพบครั้งใหม่ ผมเจอซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมกลางลานตรงนั้น ไปดูกันสักหน่อยดีกว่ามีอะไรให้ขโมยหรือเปล่านะ ตอนเช้ามัน เปอร์เซ็นต์การออกมันก็ อาจจะมีนะหุ้ยตรงนั้นเป็น ที่เลี้ยงม้าอีกแล้วอะ แต่ตรงนี้สวยมากนะทุกคนเป็นที่โล่งแล้วก็มีเนี่ยมีเหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะครับ เจ๋งมาก แถมกับดักก็เยอะด้วยนะระวังด้วย วิ่งมั่วซั่วอาจจะโดนกับดักหนีบตุยเย่ก็ได้ มี chocolate bar นะครับ สวย โอ้มี potato chip ด้วยมี egg มีไข่ด้วยแล้วก็มี rotten orange tomato soup เฮ้ย ถ้าเราเอานี้ไปวางมันมันจะได้ปะวะทำกับดักอะ ล่อมันมาแล้วก็เอานี้วางดักหน้ามันไว้นะครับ <coughs> นะครับแหมเสียงหลงเลย โดนหลอกไปไม่กี่ครั้งเสียงหลงเลย อาจจะทำได้นะ ผมว่า เดี๋ยวเก็บก่อนลองดู ถ้ามันสไลด์หนอนมา เราก็กับดักวางดักมันไว้ แต่ถ้าเกิดว่าวางดักไม่ได้ นั่นหมายความว่าเราจะแพ้ เฮ้ย ได้กระเป๋านี่หว่า เอาใส่ดีอย่างเงี้ย ใส่ได้ปะ สวย กด บี เพื่อเปิดกระเป๋า มีแผ่นเสียงด้วย <laughs> โอเค โอเค เก็บของก่อน เราจะเอากับดักเราออกมาตรงนี้ โทมาคอกนี ขอให้ได้ใช้เหอะ โอเค โชคดีจริงๆนะครับ เจอซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้ ได้กับดักเอาไปใช้ เจอ raccoon ด้วย หนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวไปสำรวจ ไอ้ที่เลี้ยงม้าตรงนู้นด้วย เป็นฟาร์มนะครับ ไปดูตรงนู้นด้วยว่ามีอะไรบ้าง อาจจะมีกับดักเพิ่มเติม ให้เราโดก็เป็นได้นะ ตรงนี้ก็เหมือง map สวยดีนะทุกคน รอบนี้อ่ะ generate มาได้ดีนะครับ เฮ้ย อันนี้เหมือนไม่ใช่ฟาร์มอ่ะ เหมือนเป็นบ้านว่ะ มีใย ขออนุญาตนะครับ โอ้ มีเบียร์ มีใยแล้วก็มีเบียร์นะครับผม เป็นเครื่องดื่มที่มีติดบ้านทุกบ้านหรือไงวะเนี่ย ให้ตายเถอะ แอลกอฮอล์ไว้ fruit can kitchen knife มีได้ด้วย มีเหรียญ มี fruit โอ้ เต็มไปหมด มีแต่ของแปลกๆ มีเตียงด้วยว่ะ โอ้ สวยสวยสวย ตอนนี้ผมมีกับดักแยแมงมุม ยี่สิบสี่ นะครับ ไป เดี๋ยวเรากลับไปทำกับดักที่บ้านเราเลยแล้วกัน ตอนแรกผมคิดว่าผมจะสู้ตรงน้ำ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจละ เราต้องสู้มันบริเวณที่กว้าง เราต้องล่อมันเข้ามาให้ได้ แถมอีกอย่างมันตีเราสามทีเราตายนะครับผม เกือบวันฮิต เฮ้ย หักคอเลย มาดิ อุ้ย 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 รู้สึกไม่ปลอดภัย จอสนอรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างรุนแรง แล้วกูแต่งตัวอะไรวะเนี่ย เด็ก high school เหรอวะ <laughs> ผมแต่งตัวกับเด็ก high school ทุกคน backpack ไอ้ผีพวกนี้เป็นไรไม่รู้นะครับ ชอบเข้าข้างหลัง แต่มันก็เป็นการบอกได้นะว่ามันเกิดตอนเช้าได้นะครับ ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นตอนกลางคืนหรือเปล่า แต่หลังจากสองวันมันจะมากระหน่ำคุณแบบไม่หยุดยั้งนะครับ เฮ้ยชุดคำแปลกๆจริงๆกระหน่ำให้ตายเถอะ กลับบ้านเรากันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ยมืดเลย เฮ้ยเฮ้ย มามาดิเข้ามาเฮ้ย ได้ มึงอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยมันมันติดกับดักมันติดกับดัก เฮ้ยมันหลุดได้ โถ่ย โถ่ยทุกคน เชื่อเมื่อกี้มันติดกับดักเราแล้วว่า โอ้เสียดายว่ะ ลาวามัน มันไม่มีพื้นที่วางลาวากับ อันนั้นน่ะกับวางใยอ่ะ เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โห แต่มันก็ทำให้เรารู้นะครับว่ามันโดน bear trap ได้นะเมื่อกี้อ่ะ ติดเต็มๆเลยนะครับทั้งสอง trap แต่มันก็ยังออกมาได้อยู่ดี ไอ้ผีตัวนี้ทำไมมันดื้อจังวะมันจะดื้อไปถึงไหน ถ้าเกิดว่ามันเกิดตรงประมาณกลางๆเราจะวิ่งลงมาตรงนี้ ซึ่งเราก็ต้องจำทางให้ได้ด้วยเพราะว่าตอนวิ่งมาเราจะติด darkness เราวิ่งมามาประมาณทางตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะขุดหลุมไว้นะครับ ประมาณกี่บล็อกอะเราถึงจะโดดข้ามได้ สองบล็อกไหวปะ หรือเผื่ออาจจะสามก็ได้นะ ผมวิ่งมาปุ๊บกระโดดข้ามปั๊บ อาจจะสามประมาณเดี๋ยวลองดู อ่าสามได้ เราวิ่งมาปั๊บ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 ตรงนี้กระโดดข้ามปุ๊บ อ่า ส่วนตรงนี้เราจะล้อมไว้เลยเราอาจจะใช้แผนเอ่อฝังมันทั้งเป็นดีไหม พอตรงนี้มันเป็นน้ำอยู่อะเราก็เอาลาวาราดลงไปมันก็จะกลายเป็นหิน ซึ่งไอ้พวก เขาเรียกว่าไงนะไอ้พวก entity พวกเนี้ยถ้าโดนหินหรือว่าบล็อกอะไรทับนะครับ น่าจะเจ็บอยู่นะ เป็นไงแผนแรกแผนฝังมันทั้งเป็นลงในนี้ แผนที่สองก็วางแมงมุมเหนือน้ำไว้นะครับให้มันอืดเราวิ่งมาเราโดดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะตกลงไปในน้ำข้างล่าง เพราะว่าน้ำเหลือบล็อกตรงนี้บล็อกหนึ่งนะครับตกลงไปเราก็จะสามารถเล่นกับมันได้นั่นเองนะ เดี๋ยวผมค่อยเล่นกับมันถ้าเกิดมันตกมาปุ๊บผมอาจจะเอาใยวางซ้ำก็ได้ วางซ้ำข้างบนอะไรอย่างนี้นะครับ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ หรือว่ามันไม่ออกตอนฝนตกเหรอวะ มันกลัวอะไรตอนฝนตกหรือเปล่าเนี่ยออกมาเซออกมาเซ ออกมาสินี่แกกลัวฝนงั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นหัวมันแวบๆ ตามมาไหมตามมาไหม ตามมาอยู่ไหม ตามตามตามอยู่ มา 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 อย่าติดบั๊กอย่าติดบั๊กอย่าติดบั๊กเดี๋ยวมันจะติดใจ ตามมาตามมา ลงมาลงมาเห็นกูไหมเนี่ย เห็นกูหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วลงไปดิเฮียมึงไม่ลงอ่ะเอามึงไม่ลงอ่ะ เฮ้ย เอามึงลงดิเฮ้ยโดนกลับ